Deep in the shadows, I know it's hard.
สวัสดีครับ นี่คือ SEK WNC Channel นะครับ วันนี้เรามา Quick Update สำหรับคาเฟ่ที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็อาหารอร่อยนะครับ นี่คือพนาคาเฟ่ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนี่เองนะครับสำหรับใครที่ชอบสระบัวเรือนไทย แล้วก็ทุ่งหญ้าทุ่งข้าวประมาณนี้นะครับ ก็มาได้ที่พนาคาเฟ่บางใหญ่นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 27 กันยายน 2563 อัปเดตล่าสุดสำหรับพนาคาเฟ่ คาเฟ่นี้จะปิดประมาณ 5 โมงเย็นนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาก็มาช่วงกลางวันจะดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
Deep in the shadows, I know it's hard.